นี่คือฉัตรชัยฟาร์ม ฟาร์มกุ้งก้ามกราม หรือว่ากุ้งแม่น้ำของจังหวัดลำพูนอีกแห่งหนึ่งนะครับ โดยได้รับการดูแลการเลี้ยงกุ้งโดย E-FARM LAMPHUN นะครับ ตอนนี้ฉัตรชัยฟาร์ม ของเราก็ปล่อยกุ้งขอบที่สองแล้วนะครับ อาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลูกกุ้งที่เป็นกุ้งพีตัวเล็กๆประมาณปลายเข็มเนี่ยนะฮะ วันนี้จะเป็นแบบไหนที่ฉัตรชัยฟาร์ม นี่คือกุ้งที่ฉัตรชัยฟาร์มนะครับ ที่เราปล่อยไปไม่กี่วันเองนะครับ นี่ฮะประมาณหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเองนะครับ กุ้งก้ามกราม กุ้งแม่น้ำ ที่ เราได้รับลูกกุ้ง พีมาจาก ซี พี นะครับ เนี่ยฮะ ซี พี เอฟ ส่งมาให้เราทางเครื่องบิน ห้าวันหลังการเลี้ยงนะครับ โตประมาณ สามเซนติเมตรครับสามเซนติเมตร โตไวมาก ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ถามมานะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ของการปล่อย ลงสู่ฉัตรชัยฟาร์ม ซึ่งดูแลการเลี้ยงโดย E-FARM นะครับ กุ้งของเราเติบโต นะฮะเฉลี่ยแล้วสามเซนติเมตรครับผมโตไวมาก ติดตามตอนต่อไปนะครับว่ากุ้งของเราจะโตขนาดไหน